สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนัทนาแก้ว
ส่วนผมไซมอนครูมินสกี้นะครับผม
วันนี้มารูปแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมให้ไซมอนพูดภาษาไทยบ้างนะครับ
ได้เลยครับ
วันนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืน 333 รังสิตคลอง 7 นะครับ วันนี้ผมมีปืน กระบอกแรกที่ผม เริ่มฝึกยิงปืนนะครับ มาดูกัน นี่คือสมิธ โมเดล 686 นะครับ โม่ขนาด.357 บรรจุ 6 นัด เดี๋ยวรายละเอียด วันนี้ผมให้ไซมอนเป็นคนอธิบายแล้วกันนะ ก่อนอื่นขอเอาแผ่นแดงๆนี่ออกก่อนนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ เคลียร์แล้วปืนปลอดภัยนะ โอเคอ่ะไซมอน
ขออนุญาตนะครับ ตัวสมิธ686 นะครับผม
ครับ
เริ่มต้นเลย from the States of America ที่ Springfield Massachusetts นะครับผม ทีนี้วันนี้เรามีตัวลำกล้อง 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วก็จะอยู่ที่ 100มิลลิเมตร
ครับ
น้ำหนัก
ความยาว
ปืนเปล่าครับผม น้ำหนักปืนเปล่าจะอยู่ที่ 1.25 กิโลกรัมนะครับผม ทีนี้โมเดลตัวนี้ถูกผลิตเมื่อ 1981 นะครับ แต่ว่าออกแบบจริงๆ แล้วออกแบบเมื่อ 1980 ซึ่งใช้เวลา
อืม
1 ปีในการออกแบบและการผลิตออกมา
อือฮึ
ทีนี้นะครับ ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงกับ Smith Wesson มากๆเลยนะครับตัว
ครับ
686 เนี่ยอย่างที่ พี่ตั้มได้แจ้งไปตอนแรกก็คือสำหรับตัวเขาเองก็เป็นปืนกระบอกแรกที่ได้ยิง ส่วนของผมนี่ก็เป็นลูกโม่กระบอกแรกที่เคยจับเหมือนกันครับผมก็คือตัว 686 ตัวของวันเนี้ยจะเป็น 686/6 นะครับผม
ครับ
อย่างที่แจ้งไปตัวนี้ยิง single และ double action ได้ครับผม
ครับผม
ขนาด โม่อยู่ที่ 6 นัด
ครับ
ลำกล้องรับได้ตั้งแต่.38 และ.357 แมกนัมนะครับผม
ก็คือยิงกระสุนได้ทั้งขนาด 357 แมกนัมและ 38 นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้ พิเศษนิดนึงนะครับ ใครที่ดูคลิปผมวันนี้นะครับ ทางร้านปืนเอราวัณนะครับ ทางร้านปืนเอราวัณนะฮะส่งซองมาให้ผมกับ อันนี้เราเรียกว่า speed loader นะครับ มีไว้สำหรับบรรจุกระสุน ลงไปในโม่นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครนะครับ ใครดูคลิปผมแล้วติดต่อไปทางร้านนะครับ วันนี้นะปืนกระบอกเนี้ย ถ้าสนใจนะครับ จะได้แถมทั้งซองและ speed load นะครับ ถ้าบอกว่าดูมาจากช่อง Ma Khuy Guns เนาะ
ใช่ครับผม
ที่ดูที่ผมกับไซมอนรีวิวนะ เดี๋ยววันนี้เรา ลองยิงด้วยกระสุน2แบบนะครับ ก็คือ จุด38 Special ของ Bullet Master แล้วก็จุด357 Magnum ของ Bullet Master นะครับวันนี้จะยิงด้วยกระสุน2ชนิดแต่เราจะเน้นในเรื่องของกระสุน38เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปแล้วว่า ปืนกระบอกนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปที่เริ่มฝึกยิงปืน
ใช่ครับผม
แล้วพัฒนาต่อยอดไปในเรื่องของ ทักษะต่างๆในเชิงกีฬาในเชิงต่อสู้ป้องกันตัวนะครับปืนกระบอกนี้กระบอกเดียวสามารถทำได้นะครับกระบอกนี้เป็นปืนสวัสดิการนะครับเดี๋ยว ผมมาลองยิงกันเลยดีกว่า อันนี้ที่อุดหูใส่แว่นตาแล้วข้างหลังมีเป้าอยู่นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเริ่มยิงกัน2แบบเหมือนเดิม เราจะยิงแบบปานีตปานีตนะผมกับไซมอนจะยิงแบบปานีตปานีตและยิงแบบเร็วๆแต่เร็วๆยังคงให้เห็นเรื่องประสิทธิภาพของความแม่นยำของปืนนะไซมอนเนาะ
เร็วแน่นอนครับ แน่นอนครับผม
ผมกับไซมอนอาจจะ ไม่คุ้นเคยกับปืนรีวอลเวอร์คือปืนลูกโม่สักเท่าไหร่แต่จะพยายาม
ใช่ครับใช่ใช่
ให้เห็นประสิทธิภาพของปืนที่ เราเอามารีวิววันนี้นะครับอย่างที่บอกนะปืนมันเป็นปืนที่ฝึกฝนได้ โอเคครับเดี๋ยวจะยิง ด้วยกระสุน38นะครับ Bullet Master ด้วย Speed Loader ที่บรรจุไว้6นัดนะครับ กับระยะ10 เมตรนะครับ ยิงแบบปานีตปานีตหน่อย กับปืนใหม่สมิธ686จากร้านปืนเอราวัณนะครับปืนสวัสดิการเริ่ม เรียบร้อยสมิธ686เดี๋ยวยิงต่อเนื่องไปเลยนะครับ ลูก38 Bullet Master แต่ยิงเร่งขึ้นมานิดนึง บรรจุด้วย speed load นะครับ มา พร้อม โอเค เรียบร้อย6นัด
โอเคนะครับตอนนี้ก็ตามผมยิงสมิธ686ด้วยกระสุน LRN ของ Bullet Master นะครับผม .38 โอเค มีประโยชน์จริงๆเลย
ใช้งานง่าย
ใช่ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวจะลองยิงแบบปานี่ดูก่อน6นัดนะครับผมแล้วก็จะต่อเนื่องด้วยการยิง เพิ่มหรือว่าเพิ่มความเร็วลดเวลานะครับผม เอาเลยนะครับผม
อ๋อ
โอเคครับ6นัด ของง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองยิงแบบต่อเนื่องดูนะครับผม ด้วยการ เพิ่มความเร็ว speed loader ช่วยชีวิตเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็ จะลองหวดเลยนะครับผม โอเคครับผม6นัด ด้วยสมิธ686นะครับทับ6
โอเคเดี๋ยวไปดูเป้ากัน1 2 3 4 5 6นะครับ6นัด
ลองตรวจสอบ
โอเคครับผมกับไซมอนยิงจบแล้วนะครับกับปืน Smith & Wesson 686 จากร้านปืนเอราวัณกระบอกนี้นะครับ มาเดี๋ยวหยิบมาพูดคุยกันนะครับปืนเคลียร์แล้วนะ
โอเคครับ
ความรู้สึกนะครับความรู้สึกอย่างที่บอกนะครับผมเริ่มฝึกยิงปืนด้วยปืนสมิธ686 กระบอกนี้นะครับ ความประทับใจตั้งแต่เริ่มยิงครั้งแรก จนมาถึงการยิงในวันนี้นะครับที่ผมห่างหายจากการยิงปืนลูกโม่ไป ผมก็ยังคิดว่าปืน Smith & Wesson โมเดล 686 ยิงด้วยกระสุนซ้อม 38 เนี่ยยังนุ่มนวลแม่นยำสูงนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับอยากที่จะ หาปืนไว้สักกระบอกหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นในการฝึกฝนการยิงปืนอย่างจริงจังผมมองว่า Smith & Wesson โมเดล 686 กระบอกนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับเนาะไซมอนเนาะให้ไซมอนพูดบ้างนะครับ
ใช่เลยครับ ก็สำหรับส่วนตัวนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ปืนก่อน ปืนเคลียร์นะครับผม โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมว่าตัวเนี้ยคือเอามาฝึกได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกับลูก357หรือว่าลูก38คือ357ก็ว่านุ่มแล้วนะครับพอเจอลูก38ไปคือหา recoil ไม่เจอเลยครับผมอันนี้คือข้อดีของมันเลยครับ
ใช่ นะครับ
ผมมองว่ามันก็เหมาะทั้งป้องกันตัวแล้วก็น่าเอามาเล่นการกีฬามากครับผม
ใช่ใช่ใช่เล่นกีฬาก็ดีนะครับเราจะเห็นอยู่ว่าปืนกระบอกเดียวที่เราเริ่มฝึกกับเขาสามารถต่อยอดไปในทางกีฬาได้นะครับแล้วก็ป้องกันตัวได้ด้วยนะครับผมว่าความคุ้มค่าของสมิธ686เนี่ยถือเป็นปืนอีกหนึ่งกระบอกที่คุ้มค่าจริงๆนะครับ
น่ามาเล่นมาก ใช่ครับผม ใช่ แน่นอนครับผม
อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะ ปิดคลิปนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณร้านปืนเอราวัณนะครับที่ส่งปืนสมิธ686สวัสดิการนะครับกระบอกนี้เป็นสวัสดิการมาให้เราได้ทดสอบนะครับแล้วอย่าลืมนะว่า พี่ๆเพื่อนๆที่ดูคลิปของเราไปนะครับแล้ว สนใจปืนกระบอกนี้นะครับบอกว่าแจ้งทางร้านได้เลยว่าดูคลิป Ma Khuy Guns นะครับจะมีของแถมเป็น อันนี้นะครับ speed loader นะครับแถมให้1อันพร้อมซองพกสมิธ686ตรงรุ่นนะครับของโฟบัส
เด้อ
นะครับของโฟบัสนะครับ นะ อันนี้คือชุดที่ใครที่สนใจแล้วดูคลิปเราแล้วสนใจอยากจะได้ปืน Smith & Wesson 686 จากร้านปืนเอราวัณนะครับ ไปไว้ใช้งานนะครับ ขอบคุณร้านปืนเอราวัณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกระสุน Bullet Master นะครับที่เอื้อเฟื้อกระสุนมาให้เราได้ทดสอบวันนี้ทั้งกระสุน38นะครับแล้วก็357 Magnum นะครับนี้ยิงแล้วความแม่นยำสูงจริงๆนะครับแล้วแถมมาด้วยความนุ่มนวล
ใช่ครับผมนุ่มมากนุ่มมาก
นะความนุ่มนวล แล้วก็ขอบคุณสนามยิงปืน333รังสิตนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆให้เราได้มายิงทดสอบกันเป็นประจำนะครับขอบคุณไซมอนนะครับน้องไซมอนอยู่ที่สนาม333เนาะนะครับใครเข้ามานะครับ
ครับ เช่นกัน ขอบคุณมากครับพี่ ใช่
ติดขัดเรื่องปืน ปรึกษาไซมอนได้เลยนะครับ
ได้เลยครับผม
แล้วอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Ma Khuy Guns ของเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับปืนอะไรรอติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ